สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับออนอีกแล้วคือเก่าเนาะ มื้อนี้ออนสิพาทุกคนมาห่อข้าวต้มไว้เฮ็ดมื้ออื่น คือมื้อวันตักบาตร เป็นบุญห่อข้าวสากอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บุญห่อข้าวใหญ่น่ะที่ผ่านมาแล้ว แล้วกะสิห่อข้าวน้อยลงอีกนะพี่น้อง <laughs> บุญนี่น่ะสิน้อยกว่าบุญที่เฮ็ดมาผ่านมาเนาะ ได้พาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่ การห่อข้าวต้มก็แล้วแต่วัตถุดิบที่เฮามีเนาะ บ่ว่าสิห่อข้าวต้มใส่กล้วย ใส่หมากถั่วเหลือง ในถั่วเหลืองมาผัด แล้วก็เฮ็ดขนมหมกอิหยังต่างๆ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ยายกำลังกินข้าวพี่น้อง โอ้แม่น กำลังกินมันเนาะพี่น้อง นี่หาก็เปลี่ยนที่นอน หาก็เอาที่นอนไปตาก ไปซัก ผ้าห่มก็ไปซัก เพิ่นนั่งบ่ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นเวลานั่งแล้วเพิ่นสิเจ็บก้น แบบว่าเพิ่นบ่มี มีแต่กระดูกนะพี่น้อง บ่มีเนื้อบ่มีหนังหั้นแหละ แต่ว่าหากก็แข็งแรง เดี๋ยวสิลองหยอกลาวเบิ่ง ไอ้พิมพ์ สบายดีดู <laughs> กินหยัง กินมัน โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮามาห่อขนมหมกกันเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังปาดกล้วยเนาะพี่น้อง แม่ออนลาวเฮ็ดให้ ลาวล้างข้าวแล้ว ลาวก็เอากล้วยมาใส่นี่ กล้วยใส่ข้าวเนาะพี่น้อง
ต้ม
อันนี้คือข้าวต้มใส่กล้วยธรรมดา แบบโบราณอีหลีเนาะ คนโบราณเพิ่นก็เฮ็ดนี่แหละ เพิ่นบ่มีถั่วมีเทียเนาะมาใส่ ก็เฮ็ดแบบโบราณนี่แหละ
เหนียวเลย คือตายแหละ
<laughs>
โอ้
เออ พี่อี
ว่าก่อนเรื่องจีนเนาะ เขาว่าคันแม่นบ่ทันตีตาย ยัดหลายๆ ได้
ฮะ
ยัดกันหลาย
ยัดหยัง
ยัดลูกปืน เออ แล้วบ่
จะบอก จะบอกว่า เอา
เห็นแห้ อะไรเฮ็ดโรงงานเฮ็ดหยังก็ได้ มีหลายเขา
เวลาต้มแล้วมันสิเหนียว กินก็แซ่บ กล้วย หวานแค่กล้วย เอาความหวานจากกล้วยนี่แซ่บเลย
บ้าน
มาดู กินบ่ไอ้เพียม ไอ้เพียม กินอยู่บ่ข้าวต้ม ฮะ เออ ต้มซะ
มันจะเอาข้าวต้ม
นี่แหละ ต้มแล้วก็เอาซื้อข้าวน้ำตาลมาโรย ถ้าสมมุติว่าอยากกินแบบว่าแป้งโสมน่ะก็ใส่มะพร้าวและน้ำตาลเนาะ เวลาสุกแล้วเราก็มาตัดๆๆ แล้วก็โรยมะพร้าวและน้ำตาล
เออ ข้าวต้มหัวหงอก
ตอนนี้กำลังห่อเนาะพี่น้องนี่ ห่อแล้วก็เป็นนี่ เด้ แม่ออนห่อ นี่ข้าวต้มต้มแล้วนะพี่น้อง ต้มสุกแล้ว สุกเรียบร้อย นี่คือสานเด้อพี่น้องที่เคยแกงกิน <laughs> ต้นมันก็สิเตี้ย คือต้นหมากพร้าวเนาะแม่ แม่นบ่
คันกูไปหาเก็บสานนำพวกนี่ แง่นหาต้นไม้ต้นตอกที่เสียต้นบ่เห็น
อยู่ไส
หาเสียก็บ่เห็น โง่มาหาเขาอีก ก้นสานเป็นแบบใด แบบนี้เต็มอยู่ในหัวเขา โอ้ย
บ่แม่น 50 หัวละซื้อมื้อนี้ มันคือปลาดุก ปลาทูพี่น้อง ปิ้งไว้ใส่บาตร เออ ปิ้งไว้ขายเนาะ ก็ให้คนมาซื้อไปใส่บาตร แต่ว่าแมงวันก็หลายหน่อยหนึ่ง
มื้อนี้
เสียบ
เนาะ
เห็นหนาเนี่ย เดี๋ยวมาให้
เสียบแล้ว
ลืมมาว่ะ โอ้ย ลืมมาว่ะ อยู่ ม่วนได้ไปขายของหล่ะ ปีนี้
โตก็บ่เห็นบักกะลามา ไม้แน่กันสิบอกเพิ่นมางามเฮ็ดสวงหลวงอยู่ โอ้ดีวิตเบิดแหละ
ไม้ใส่บาตร
เสียในชีวิตไว้
ข้างเฮือนซ้อนโสมเพิ่นมางามกระดากระเดาะเลย สูงหลวงอยู่ก่อนน่ะ มีอยู่ 10 ลำก่อเดียว ขึ้นลิบป่ายเบิดแหละ
อยู่ในเฮือนมันบ่
โตตายเห็นดิ ข้างวัดป่านี่ ในทุ่งนา เจ้าของหวยแป้นแท้ๆ ไม้
มันเป็นของซ้อนโสมได้ตัวน่ะครับ
บ่แม่น เขาบอกถึงว่าไก่เฮือนลาว
ของเขาเพียงแหละ ข้อยไปซื้ออยู่ปีกายนี่
เวลาลมหักใจ
สูงหลวงอยู่
บ่แม่นของแม่ยายสอง มันมีในเกาะ
จ้ะ
ข้อยจำชื่อบ่ได้
เอาบ่เสียบ่แม่นตัว
บ่ อันนี้สิทอด หักมากค่ะแม่นวล ทอดแล้วเช็ดปลาละพริก
เฒ่าบ่เพียงนอน เฒ่าผู้
หมู่เขาเฮ็ดอัน เขาเอาแจ่วอัน เขาเฮ็ดแจ่วให้ แจ่วราดพริก คันบ่แซ่บก็ไปบอกเขา ว่ามันบ่แซ่บ แจ่วจะบ่ผ่าน เฮ็ดใหม่ โอ้โห เขาให้ซื้อเด้ เขาก็บอก เขาก็ให้เฮ็ด
เอาเองว่าแห้งมีหลาย
หั่นมะเขือให้แม่ตูน เพิ่นเฮ็ดนั่นพี่น้อง เฮ็ดหม่ำ เอาซี้น เอาเนื้ออะไรพี่น้อง ซี้นงัวมา แล้วก็หั่นมะเขือใส่ ก็จะเอิ้นว่าหม่ำทางฝั่งลาว
เป็นทุกอย่าง
ได้ขายแล้วอย่าว่าห่อ 500 ยังบ่อยาก อันนี้คือมะเขือคืนเด้อพี่น้อง มะเขือที่มันเป็นน้ำนี่ ฮะ เสียบอีกบ่นี่ นี่พี่น้อง หั่นมะเขือกันแล้วแล้ว มาเบิ่งก็จะปิ้งปลา ปิ้งกบ ปิ้งปลา ปลาปิ้งก็คือคนปิ้งนี่แหละนี่ งามเนาะ ยังว่า <laughs> ใผสนใจก็สามารถสั่งได้เด้อ ทางเฮือนแม่ตูนนี่เด้อ
ตายเบิดก็ยังหลาน ทั้งผัวอีปิน เด้ เหยียบเพื่อนโตซื่อๆ โตยังใหม่
นี่กับข้าวพี่น้อง
ปินว่าจะละตายเลยเนาะ เออ กันว่ากันว่านี่
หมก
ขอเดียวจะละตาย
อุขมอง ต้มข้างใน
คนเราว่าทราบอาหาร เห็นบอกกูว่าอันเอา
นี่แหละ
ไปใส่บาตร
นั่นก็แกงซานที่ว่าปอกกันนะ
พี่ก็บ่เห็นงอกกู กูก็บ่ได้แม่นคือกูสิเป็นงอก
เอาอันน่ะไว้เลยเด้อ เอื้อยสมาคม 5,000 น่ะ
มันแหละเลย
นี่แหละพี่น้อง
เพราะว่าเราไปใส่บาตรนี่มันสิบ่ได้
คลิปนี้ก็ คลิปนี้กะแต่งแต่ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้ห่อข้าวต้ม หรือว่าข้าวต้มมัดหั้นแหละพี่น้อง แล้วกะมาเบิ่งการเฮ็ดกับข้าว กับข้าวที่เพิ่นเฮ็ดนี่กะเอาไว้ขายยามตอนแลงที่ว่าเขาเจ้าสิมาซื้อไปกิน หรือว่าบางคนก็สิซื้อไปใส่พาข้าว มื้ออื่นไปมีการตักบาตรอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะมีปิ้งปลาดุก แล้วกะเอาไว้ใส่ บางคนกะมาซื้อไปใส่บาตร หรือว่าไปซื้อไปกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นร้านค้าที่ขายประจำเนาะพี่น้องเนาะ ที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลาย แล้วก็อยากกราบลาเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจกันหลายๆ เด้อ กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง